ผม ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้หนูนาก็กำลังรดดอกทานตะวันครับ เหี่ยวแล้วเหี่ยวอีกนะครับ ดอกทานตะวัน เพราะว่าไม่ได้โดนน้ำนะครับ
ตั้งแต่พี่เฟื่องไปสอง
ก็เลยบอกว่าหนูนานั้น
สองคืนแล้วไม่ได้ลด
ต้นทานตะวันจะตายแล้วนะครับ รีบมาลดเลย ไม่งั้นตายแน่นอนครับ
ไม่ได้ลดสองวันแล้ว วันที่สามแล้วตั้งแต่พี่เฟื่องไปอ่ะ ลดแต่ผักทางโน้นเนาะ ห่วงแต่ทำผักทางโน้นลืม ลืมมาลดทางนี้
รดให้มันชุ่มๆหน่อย
เดี๋ยวมันซึมก่อน
ทานตะวัน ต้นข้างหลังนั้นมันทนได้อยู่ต้นนั้นนะ มันเป็นต้นที่ทนหนัก ทนทนแดดอยู่แล้ว แต่ทานตะวันเนี่ยมันไม่ค่อยทนเท่าไหร่
อ้าว รถเมื่อกี้นี่ชื่นแล้ว รถไปเมื่อกี้นี่สดชื่นขึ้นมาทันทีเลย โอ้แล้วมันชื่อทานตะวันได้ยังไงเนี่ย มันจะตายนะตายได้ไหมถ้าไม่ได้น้ำ กำลังงามเลย อ้าวทางนี้เหี่ยวเหี่ยวขึ้นแล้วนี่ เหี่ยวเหี่ยวอยู่เมื่อกี้นี่
อืม
รถสามรอบเลยเนาะเพราะว่าสามวันแล้วเราไม่ได้รถเนาะ อ้าว หายเหี่ยวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะแปลกมากเลย ทำไมมันหายเหี่ยวขึ้นมาทันทีเลย มันแปลกมากเลยนะ
พอเราจะดึงตึงมาก สายมันหัก
มันหายเหี่ยวขึ้นมาทันทีเลยนะ โอ้มันแปลกมากเลย แค่แค่ยังเรายังไม่ได้เดินหนีเลยมันสดชื่นขึ้นมาแล้ว เห็นไหมพี่ต่อเห็นไหม เรายังไม่ได้เดินหนีจากมันเลยมันเหี่ยวมันสดชื่นแล้วอ่ะ ก็จำได้ไหมตอนที่เราเดินมาใหม่ๆตรงนี้มันเหี่ยวอ่ะ ทำไมมันฟื้นไวขนาดนี้อ่ะ แปลกมากเลยนะ เอารอบที่สาม รอบที่สามนะโอ้โห ทานตะวันฟื้นชีพทันทีเลย
นินไปไหนเอ้ยนิกนิกไปไหนแล้ว เห็นเล่นกับนิกนิ
นิกซนมากเลยนิกอะ
เล่นกับเปรี้ยวแป๊บเดียวไปแล้ว
ซนที่สุดเลยนิกอะ เล่นเล่นซนจนอินน้อยไม่กล้าเล่นด้วยเลย เปรี้ยวก็ไม่กล้า
ดู ดูไอ้เปรี้ยวด้วยนะมอมคืออย่างนี้
เปรี้ยวก็ไม่กล้าเล่นด้วยเปรี้ยวมาอาบน้ำมาลูกมา
บ่ต้องอาบไม่มาดอกปล่อยเลย หมาสกปรกเป็นเรื่องปกติ
โอ้โหทานตะวันฟื้นทันทีเลยนะ ฟื้นทันทีที่เรากำลังลดอยู่นี่ฟื้นขึ้นทันทีเลยอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย
แต่งตัวไม่เรียบร้อยคนรดน้ำ จะติดเหลืองก็เพราะคนรดน้ำนี่แหละ
โอ้ยเขาทำเอ็กซ์ไซส์เขายังไม่ โยคงโยคะเดี๋ยวจะไม่เห็นเหรอ
โอ้ยโยคะมันคนละส่วนกัน โยคะมันต้องโซสวดทรงอยู่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพรวนดินให้ พรมน้ำไว้ก่อน พรวนดินให้ทานตะวัน ตอนเย็นอาจจะไม่ก็อาจจะเป็นตอนเย็น พอเนาะ
พอแล้ว
พื้นที่แล้ว เอาไว้นี่ก่อนเพราะว่า เอาไว้นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวหนูมาเดี๋ยวหนูมาพรวนดิน
โอเคนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับรดน้ำทานตะวันนะครับทันทีที่รดน้ำดอกดอกทานตะวันปุ๊บ สดใสขึ้นมาทันทีเลยนะครับ เหมือนกับต้นไม้เขารอน้ำมาตั้งนานแล้วเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้รดน้ำมาสองสามวันแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี ชาแนล และหนูนาพาไปดูด้วยนะครับขอบคุณครับ